สวัสดีนะคะเพื่อนๆ พี่นิกกี้ farmpordeecactus นะคะ วันนี้พี่นิกกี้จะพามาดู รากนะคะ ระบบรากที่พี่นิกกี้หรือเมื่อวานนะคะ แล้วก็ ล้างแล้ว เพื่อพร้อมที่จะตัดราก แต่ว่าก่อนตัด พี่นิกกี้จะพามาดูโขดแล้วก็ลักษณะรากของตัว cauliflower นะคะ แล้วก็จะพามาซึ่งมันเป็นต้นใหญ่นะคะ ไม่ใช่ต้นเล็กนะคะ แต่ก็ไม่ได้แบบไซส์ใหญ่มากนะคะ ไม้ก็ประมาณ 5 ปี up ขึ้นมานะคะ ก็จะพามาดูแล้วก็เห็นแบบ มันมีบางต้นที่แบบรากไม่ปกตินะคะ ต้นที่มีปัญหาเรื่องรากเน่านะคะ มีอยู่1ต้นนะคะ ก็โชคดีที่เรา หรือขึ้นมาถึงรอบที่จะตัดรากเปลี่ยนดินทันนะคะ ก็เลยถือว่าน้องโชคดีไปนะคะ แล้วก็ เพื่อให้เพื่อนๆได้เรียนรู้ประสบการณ์นะคะ การดูโขดของ เจ้า cauliflower กันไปลึกด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูที่ต้นเอาต้นใกล้ๆมือก่อนนะคะ ต้นนี้ ตัวนี้น่าจะไม่ใช่ cauliflower นะคะ น่าจะเป็นรีทูนะคะ น่าจะเป็นเหมือนกับกลุ่ม อาริโอไฮบริดอะค่ะ แต่ว่า นิกกี้เก็บไว้เนื่องจากว่าสีมันจะออกแบบอมฟ้าๆนะคะ แล้วก็ ใบอะค่ะ มันเหมือนมันแบบว่า <laughs> มีอยากจะเป็นสามนิ้วหรืออะไรก็ไม่รู้ว่า คือมันเป็นเหมือนลูกผสมอะไรที่มันแปลกๆนะคะ เนี่ย มันจะมีหยักๆ แล้วก็สวยดีค่ะ ตอนเล็กก็จะใบสามเหลี่ยมนะคะ แล้วก็พอโตขึ้นมาอันนี้ค่ะ ใบก็จะออกกว้างแล้วก็สั้นนะคะ ก็ เก็บไว้เลี้ยงเป็นเหมือนไม้แปลกนะคะ ก็คือระบบรากก็จะประมาณนี้นะคะ ที่นิกกี้อัดคลิปเนี่ยค่ะ นิกกี้จะให้ทุกคนได้ดูว่าตอนนี้ไม้บางต้นที่พอมันเริ่มใหญ่อะค่ะ โขดมันจะเริ่มเล็กลงนะคะ ก็จะมีบางต้นที่แบบโขดเริ่มเล็กลงนะคะ เพื่อที่จะ ใบก็จะดูใหญ่ขึ้นนะคะ เพราะว่ายิ่งกลุ่ม cauliflower เนี่ยค่ะ พอไม้มันมีอายุเยอะๆนะคะ มันจะไปโตที่ต้นนะคะ โขดมันก็จะค่อยๆเล็กลงเล็กลงไปเรื่อยๆนะคะ เนี่ย อันนี้ก็1ต้นนะ เดี๋ยวเรามาดูต้นต่อไป ต้นนี้โขดดูแบบว่า เหี่ยวแห้งแข็งแกร่ง อันนี้มันบ่งบอกถึงว่าดินที่นิกกี้ปลูกอะค่ะ มันไม่ได้เปลี่ยนดินนานแล้ว แล้วก็มันมีความชื้นอยู่ในดินค่อนข้างจะสูง นะคะ พอมันมีความชื้นในดินค่อนข้างจะสูงเนี่ย แล้วเราไม่ได้เปลี่ยนดินนานอะความไม่ใสของมันจะมีถ้าเทียบกับต้นนี้ก็ได้ เนี่ยค่ะ จะมีความสีเข้ม อันนี้จะเป็นความสีอ่อน อันนี้เหมือนเปลือกไม้เลยค่ะ เปลือกไม้แข็งๆนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ เนี่ยพาทุกคนมาดู ที่นิกกี้ตัดรากไปครั้งที่แล้ว ตรงนี้นะคะ มันไม่งอกเลยเห็นไหมคะ คือที่นิกกี้มีประสบการณ์ที่บอกว่านิกกี้ชอบตัดเป็นแบบตัดตรงบ้างตัดปากฉลามบ้าง แต่ช่วงหลังๆเนี่ยนิกกี้ชอบแบบใช้กรรไกรตัดเป็นปากฉลาม เพราะว่านิกกี้มี พอสังเกตอะนิกกี้เห็นว่าพอเราตัดปากฉลามอะ เหมือนมันงอกรากได้ดีกว่าการตัดตรงเนี่ยค่ะ นี่เป็นรอยเก่าที่แบบ ไม่งอกเลยนะคะ อาจจะเป็นที่ดินชื้นด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรีทูเหมือนกันนะคะ เนี่ยเป็นไม้อมฟ้านะคะ ซึ่งนิกกี้ชอบอมฟ้ามีเกล็ดแบบนี้ ตัวนี้นิกกี้ก็จะเก็บเหมือนกันนะคะ แล้วก็ เราไปดูต้นอื่นค่ะ อย่างต้นนี้ก็เหมือนกันนะคะ ต้นนี้ก็จะเป็นแบบว่า cauliflower นะคะ หูดก็เริ่มมาแล้วนะคะ แล้วก็เป็นใบกว้างสั้นนะคะ ระบบรากนี่ไง คือเป็นระบบที่ ดินชื้นมากๆนะคะ ดินชื้น กับดินปกติดูสีนะคะ สีก็จะไม่เหมือนกันเลย <laughs> สีก็จะไม่เหมือนกัน นะคะ เนี่ยค่ะ ก็พยายามผสมให้โปร่งขึ้นนะคะ แต่ด้วยไม้ใหญ่เนี่ยเขามีความแข็งแรงเนาะ แล้วเขาก็จะมีเหมือนกับรากของเขา รากฝอยของเขาที่แทงออกมาเนี่ย มันก็จะมีศักยภาพในการที่จะดึงน้ำเข้าต้น แล้วก็ดูแลตัวเอง ตรงนี้พอมันชื้นมาก มันก็ เหมือนสร้างเปลือกอะค่ะ สร้างเปลือกของเขาขึ้นมา น่าสงสาร <laughs> ดูค่ะ เห็นไหม เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวซูมให้ดู นี่ สดมาก โอเค เดี๋ยวเรามาดูต้นต่อไปต้นนี้ก็ได้นะคะ ต้นที่เราหยิบมาเมื่อสักครู่ อันนี้มี สามสาขาใหญ่ๆ อันนี้นิกกี้ถือว่าเลี้ยงได้สมบูรณ์โอเคนะคะ ใบเริ่มใหญ่แล้วเนี่ยค่ะ ใบแรกๆเริ่มใหญ่ แล้วก็ หูดเริ่มมาแล้วนะคะ นี่ก็เป็นอีกฟอร์มหนึ่งนะคะ ที่นิกกี้ชอบหูดมันจะเป็นหวีๆแบบเนี้ย บางอันก็จะเป็นเม็ดๆ อันเนี้ย มีทั้งเม็ด มีทั้งเป็นแบบหวีๆ คลื่นๆแบบนี้ค่ะ ผสมกัน ตัว cauliflower จะมีหูดหลายลักษณะนะคะ ทุกคนก็เลือกสะสมหูดตามที่ตัวเองชอบได้เลยนะคะ นี่ก็ระบบรากถือว่าใช้ได้เลย เดี๋ยวนิกกี้ก็จะตัดรากฝอยออกนะคะ ใบนี้เดี๋ยวก็จะเล็มออกเหมือนกัน ต้นนี้ก็ถือว่ารากยังปกติดีนะคะ แล้วก็รากสวยอยู่นะคะ ไม่ดูแห้งจนเกินไป แต่ว่าอาจจะต้องเล็มรากออกเยอะกว่าเพื่อนนิดนึงนะคะ เพราะว่ารากฝอยเยอะ แล้วก็อันนี้ด้วยความที่เหมือนเขาจะอยากเป็นไม้ฟอร์มใหญ่ก็คือใบใหญ่ ใบเขาใหญ่มากนะคะ แล้วก็ กลายเป็นว่า พออายุเยอะขึ้นนะคะ โขดจะเริ่มเล็กลงทั้งๆที่ต้นยังไม่ใหญ่มาก แต่ว่าเขาเป็นไม้ฟอร์มใหญ่เขาก็เลยส่งมาที่ใบนะคะ เนี่ยค่ะ หูดก็ เริ่มมาแล้วนะคะ มายังไม่เต็มมากนะคะ แต่ว่าไม้แบบนี้ค่ะ เลี้ยงต่อไปเรื่อยๆค่ะ จะยิ่งสวยไปใหญ่นะคะ อย่างใบแบบนี้ ตอนเริ่มเกิดใหม่เนี่ยค่ะ คือหูดจะน้อยนะคะ ถ้าเวลาผ่านไปเนี่ยหูดเขาจะเยอะเอง นะคะ แล้วก็อย่างใบล่างๆเนี่ยค่ะ ถ้ายังเป็นใบสีเขียวแบบนี้หูดเขาสามารถที่จะเกิดขึ้นได้ตลอดอายุไม้เลยนะคะ ไม่ใช่ว่า พอตรงนี้เกิดหูดแล้วตรงนี้จะหยุด ตรงนี้จะหยุดไม่นะคะ โดนอะไรก็จะแบบว่ามาเรื่อยๆมาเรื่อยๆเลยเหมือนกันเนาะ เดี๋ยวเราไปต้นต่อไปกันดีกว่านะ นี่ต้นต่อไปที่ให้ทุกคนที่บอกว่า นี่ค่ะ น้องต้นนี้รากเน่านะคะทุกคน ปลายรากเน่าหมดเลยเนี่ยค่ะ เนี่ยเมื่อคืน ไม่ได้ถูกตัดนะคะ มันรากเปื่อย แล้วก็เนี่ยค่ะ คือเหมือนความชื้นก็เข้าไปกัดกินต้นแล้ว แล้วก็รากกุดหมดเลย แล้วโชคดีมากเลย เรารื้อทันนะคะ เราถึงรอบการรื้อพอดี นะคะ ก็เลยแบบว่าน้องคนนี้ก็จะโชคดีไป แล้วดูนะคะ ถ้าในกรณีมันอยู่ในดินแบบนี้ แล้วเราไม่เห็นน่ะ แล้วก็ลามขึ้นมาที่ต้นเรื่อยๆเนี่ย โอ้โห เสียดายเนาะ ไม้แบบ5ปีอัพขึ้นมา ก็ไม่อยากให้เป็นแบบนั้นนะคะทุกคน ก็พยายามผสมดินให้โปร่งไว้นะคะ อันนี้แบบเนี่ยเดี๋ยวนิกกี้จะต้องแบบแคะออก นี่ดูความเน่าเห็นปะ เนี่ยเดี๋ยวต้องตัดตรงนี้เนี่ย เราก็แคะความเน่าตรงนี้ออกนะ นี่นะคะ ประสบการณ์ของนิกกี้ก็อาจจะช่วยเหลือไม้เพื่อนๆได้เหมือนกัน มาดูต้นนี้ ต้นนี้ก็เหมือนกันค่ะ ต้นนี้ก็จะเป็นเหมือนกับดินชื้นเกินนะคะ เซตนี้จะเป็นเหมือนดินชื้นเยอะเยอะหลายหลายหลายต้นดู คือเหตุผลที่ดินชื้นเนี่ย นิกกี้สังเกตก็คือ ด้วยความที่เขาอะเริ่มขยายฟอร์มใช่ไหมคะทุกคน แล้วเวลาเราปลูกเนี่ยมันจะเหลือพื้นที่ขอบกระถาง ประมาณเนี้ยนิดนึงใช่ไหม แล้ว ใบมันอะมันคุมอยู่กับดิน แล้วเราก็จะต้องโรยดินญี่ปุ่น โรยหินหรืออะไร หินกรวดหรืออะไรก็แล้วแต่ที่แบบที่บ้านทุกคนมีใช่ไหม มันกลายเป็นว่าพอเราลดน้ำไปอ่ะ แล้วใบของเขาเนี่ยมันคุมเยอะแล้วเขายิ่งโตไปใหญ่อ่ะขอบกระถางมันกว้างแค่เนี้ยแล้วเขาโตไปอีกอ่ะ มันก็แทบจะปิดทีเนี้ย ถ้าดินเราไม่โป่งอ่ะความที่แบบน้ำที่ลดลงไปมันจะระเหยออกมาเนี่ยมันจะน้อยมากเพราะใบเขาคุมอยู่แบบเนี้ย เนาะทุกคนก็ เอาตรงเนี้ยไปปรับใช้นะคะดินต้องโป่งขึ้นด้วยถ้าเป็นไม้เริ่มใหญ่ขึ้นนะคะไม่อย่างนั้นเราจะเสียไม้ใหญ่ๆแบบนี้ไปนะทุกคนนะอันนี้ก็หูดไม้แล้วนะคะ สายคอริจะเป็นสายที่ไม่เร่งรีบนะคะใครเลี้ยงคอริจะรู้ว่าหูดก็จะค่อยๆมาไปค่อยๆไปเรื่อยๆอันนี้เป็นรอยคอรินะคะซึ่งยังไม่ค่อยออกคอริเท่าไหร่นะ มันออกแบบตุ้งติ่ง จุ้มจิ๋มจุ้มจิ๋มอย่างเงี้ย ไม่เป็นไรค่ะนิกกี้ก็จะเลี้ยงเขาไปเรื่อยๆนะคะก็เนี่ยเขาจะออกแบบหูดเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะแต่ด้วยความที่แบบเขาเป็นรอยเขาก็น่ารักเพราะว่าโดยส่วนตัวนิกกี้ก็จะชอบรอยอยู่แล้วนะคะ เนี่ยค่ะลักษณะที่แบบไม้มันเริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆโขดมันจะทรุดลงมันจะหายไปค่อยๆหดไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็ถือว่าไม่ชื้นมาก ใช้ได้อยู่แต่อันเนี้ยเป็นไม้ที่กำลังขึ้นไปโตที่ต้นและโขดเริ่มเล็กลงแล้วเนี่ยค่ะจะต่างจากต้นนี้เห็นไหม ต้นนี้โขดจะยังใหญ่อันนี้โขดเริ่มส่งไปข้างบนแล้ว เห็นไหมคะอันเนี้ยใบก็ไม่เยอะมาก ว่าจะทำคลิปสั้นอธิบายซะยาว <laughs> 10 นาทีแล้วเดี๋ยวจะรีบนะคะเหลืออีกไม่กี่ต้นอย่างต้นนี้นะคะก็ถือว่าโอเคดินอาจจะชื้นเล็กน้อยนะคะ แต่ก็ถือว่าโอเคนะคะแต่ว่าทรงนี้อาจจะดูใบเล็กนะคะใบเล็กใบดูไม่ใหญ่มากนิกกี้ก็ไม่รู้ว่าเขาจะออกฟอร์มเยอะจริงๆเมื่อไหร่แต่ใบเขาว่ายิงยาว ไปยาวๆแหลมๆแล้วก็มีหูด แต่หูดนี้มาแบบว่าจัดเต็มอลังการมากนะคะ ก็เลี้ยงลุ้นไปเรื่อยๆค่ะว่า ส่วนใหญ่เนี่ยคือพอมันยิงยาวแล้วมันถ้ามันดึงคือหูดมันขึ้นมันก็ชักใบสั้นก็เยอะนะที่นิกกี้เลี้ยงอย่างเงี้ย ดูใบนี้ค่ะ เห็นไหม มันก็จะชักใบสั้นก็มีตอนเล็กก็ แค่ประมาณนี้นะคะโตขึ้นมาก็จะได้แบบ ใบกว้างขึ้นนะคะ ต้นนี้ก็เหมือนกันค่ะต้นนี้ก็มีความชื้นสูงนะคะนี่ค่ะความชื้นสูงมากเลยแล้วก็เนี่ยเห็นไหมรอยรากที่นิกกี้ตัดตรงอะนะทุกคน มันไม่ยอมงอกเห็นปะมันงอกแค่นิดเดียวงอกแค่จุดเดียวอย่างเงี้ยเดี๋ยวเวลาตัดใหม่นิกกี้ก็ต้องทำให้ตรงเนี้ยเป็นแผลแล้วก็ตัดตรงเนี้ยออกเหมือนเดิมนะคะ เนี่ยประสบการณ์ของนิกกี้อะค่ะครั้งแล้วครั้งเล่า คือตัดแล้วมันก็คือตัดตรงแล้วมันไม่ค่อยงอกมันหาที่งอกของมันไม่ได้หรือมันไม่ตรงจุดมันก็ไม่รู้ ตอนนั้นก็จำ feel ไม่ได้รู้แต่ว่าตัดตรงแต่ตอนนี้เริ่มจำ feel การตัดแล้วก็ระยะการตัดได้แล้วว่าตัด step ไหนเขาจะงอกเนี่ยเขาก็ไปงอกตรงนี้เพิ่ม แต่อันเนี้ยก็มีความชื้นนะคะโคตรจะดำๆอันนี้ก็หูสวยอยู่ค่ะ แต่ก็แบบ มีความสะดุดไม้มีความสะดุดเพราะว่าไม้มีความป่วยเห็นไหมคะป่วยตรงนี้นิดนึงเขาก็เลยสะดุดแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะรอไล่ไปเรื่อยๆนะคะเลี้ยงคอริต้อง ใจร่มๆนะคะหูดแต่หูดน้องก็เป็นคนที่หูดสวยค่ะ นะคะแล้วก็เนี่ยน้องมาอยู่สระบุรีแล้วก็ น่าจะปรับฟอร์มตัวเองได้ดีขึ้นเลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นอีกอันหนึ่งที่เป็นใบกว้างนะคะ เป็นใบกว้างแล้วก็รากโอเคเลยต้นนี้นะคะรากโอเคเลยนะคะ เนี่ยค่ะแล้วก็ โขดก็กำลังจะเล็กลงนะคะเพราะว่ากำลังส่งไปที่ใบเป็นหลักนะคะหูดต้นนี้ไม่ได้แบบเป็นหูดรุนแรงมากนะแต่ก็ ชอบในความกว้างนะคะแต่ว่านิกกี้คิดว่าเลี้ยงต่อไปก็สวยเหมือนกันค่ะเพราะว่า หูดก็เริ่มมาเรื่อยๆนะคะคอลิเป็นไม้ที่ใช้เวลานะคะทุกคน นี่ มาต้นนี้ ต้นนี้ก็หูดน้อยกว่าต้นเมื่อสักครู่นะคะ แต่ก็ค่อยๆมา ค่อยๆมาค่ะ คือบางคนแบบว่าอยากให้แบบใบคือแบบมีแค่ใบสองใบแล้วหูดมาเลยมันก็มีนะคะแต่ว่าในกรณีแบบ มันก็จะเหมือนกับว่าการเพาะหนึ่งครั้งนะมันจะไม่ได้แบบนั้นนะเยอะมันจะได้แค่แบบว่า 200-300 ต้นได้ต้นหนึ่งหรือ500ต้นได้ต้น2ต้นเท่านั้นแหละค่ะ ก็จะเป็นเหมือนหัวไม้นะเป็นไม้ที่คัดแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเราเป็นคนใจเย็นหรือว่ากำลังทรัพย์เราไม่พอนะนิกกี้ก็คิดว่าเฮ้ยซื้อไม้พวกนี้ไปนะเราก็แบบเราก็เลี้ยงเพลินๆแล้วก็ได้ฝึกการเลี้ยงไม้แล้วก็ได้อยู่กับเขา แบบในระยะเวลาที่ปี2ปีอย่างน้อยมันก็จะได้พิสูจน์ความรักความชอบของเราว่าเรามีกับต้นไม้สิ่งนี้จริงๆหรือเปล่านะคะ ก็ได้ด้วยแทนที่จะแบบว่าไปซื้อของสวยเลยแล้วก็แบบใช้ทุนทรัพย์ค่อนข้างจะสูงแล้วผลสุดท้ายเนี่ยคือมันเป็นแค่รักแรกพบมันไม่ใช่รักแบบ รักอยู่ระยะยาวอะ่ะมันก็เสียดายเงินแล้วก็ถ้าเลี้ยงไม่เก่งอีกก็ไม้ก็อาจจะตายได้นะก็ได้เสียทั้งเงินเสียทั้งเวลาแล้วก็เสียทั้งความรู้สึกด้วยนะ นี่ก็เป็นอีกต้นนึงเป็นน้องต้นสุดท้ายโอ้โหหน้าไม่อยากให้ดูเลย มันเปื้อน <laughs> อันนี้ก็อย่างที่บอกค่ะนี่ก็จะใหญ่ขึ้นมาเห็นไหมคะใหญ่ขึ้นมาอีกระดับหนึ่งแล้วก็หูดก็ ค่อยๆมาแบบไม่ค่อยมีระเบียบเท่าไหร่นะคะต้นนี้ มีทั้งหวีเป็นหวีๆตอนแรกมีแค่นี้เห็นไหมคะมีแค่นี้มีแค่นี้ พอโตขึ้นมาเอาผักหวีออกมาเฉยเลย ผักแบบเป็นหูดออกมานะคะเป็นแบบหวีๆออกมาอย่างเงี้ยเฉยเลย แล้วก็อันเนี้ยก็โขดเริ่มเล็กลงแล้วนะคะแต่ใบใหญ่มากนะใบนี่ตรงนี้น่าจะประมาณ5เซน5เซนได้นะไม่มีตัว ไม้บรรทัดอยู่แถวนี้ว่าจะวัดให้แต่ก็เทียบจากมือนิกกี้ได้นะนิกกี้เป็นผู้หญิงที่เอามือเล็กแต่ยาวอยู่ก็ เนี่ยค่ะก็ใหญ่อยู่ ประมาณนี้นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวจะยาวไปนะ ยาวไปแล้วล่ะ <laughs> ก็เดี๋ยวจะยาวไปนะคะ ใครมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับการเลี้ยง ariocarpus Cauliflower นะคะ ก็ สอบถามมาใต้คลิปก็ได้นะคะ ถ้ามีเวลาพี่นิกกี้ก็จะตอบให้นะคะ แต่ถ้าตอบช้าอะไรก็ขออภัยด้วยนะ ขอให้ทุกคนเลี้ยงไม้อย่างมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ